สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ตอนนี้วันนี้นะคะเรามาส่อง Energy พลังงานความรู้สึกของเขาให้กับทุกๆคนได้รับชมกันดีกว่าค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามการกดไลค์กดกระดิ่งทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักที่เข้ามาแชร์แล้วก็ support เป็นกำลังใจให้กันและกันที่ช่องนี้ ฟังไว้เป็นพลังงานแห่งความสุขในทุกๆวัน เพราะทุกอย่างเป็นพลังงานรวมนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องคลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างได้เลย หรือว่าเช็คพลังงานส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ Energy ความรู้สึกของเขา เขากำลัง feeling อะไรกับคุณอยู่นะตอนนี้นะคะ นึกถึงเขาคนนั้นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขาตอนนี้นะคะ เขากำลังรู้สึกยังไงกับคุณนะ เรามาดูซิ10ถ้วยสวยงามมากๆเลยนะคะ10ไม้เท้า เขากำลังรู้สึกยังไงกับคุณนะ ราชาเหรียญ ราชินีเหรียญค่ะ สวยงามจังเลยนะคะ เคียงข้าง แล้วก็เคียงคู่กันนะคะ เป็นพลังงานของ โซเมทเนื้อคู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ด้วยความที่ขึ้นเป็น King of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles Ten of Cups Ten of Wands เขาอยากให้คุณและเขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ อยากให้คุณและเขาเป็นสองเราเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเอง มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อ อยากที่จะมีลูกกับคุณ อยากเป็นคู่ชีวิตกับคุณมีลูกด้วยกันนะคะ อย่างที่คุณต้องการ คุณอาจจะพูดเรื่องของการมีลูกไว้ หรือว่าการแต่งงานในอนาคตนะคะ อยากทำให้คุณและเขามีความสมบูรณ์แบบในเรื่องของความสัมพันธ์ มีความอบอุ่นบั้นปลายชีวิตอยู่ด้วยกัน 10ไม้เท้า ความแบกรับนะคะ การเดินหน้าไปต่อถึงแม้ว่ามันจะยาก มันจะเหน็ดเหนื่อย มันต้องใช้ความพยายาม หรือต้องใช้ความหนักแน่นในความสัมพันธ์แค่ไหนนะคะ อยากที่จะเคียงข้างเคียงคู่กับคุณ คุณยังอยู่ข้างๆเขาเสมอ ยังคิดถึงคุณเสมอ อยากให้คุณและเขากลับมาเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เหมือนกัน หรืออยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปต่อได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เขาอยากที่จะใช้ชีวิตคู่กับคุณ อยากที่จะเดินฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปกับคุณ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันจะก้าวไปสู่ การรอคอยแห่งความคิดถึง หรือการปรับจูนในเรื่องราวระหว่างคุณและเขาได้หรือเปล่านะคะ อยากที่จะขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับคุณ 5 เหรียญ เขายังคงตามคุณอยู่นะคะ ยังคงรอคุณอยู่ ยังคงรู้สึกว่าติดบางอย่างระหว่างคุณและเขา มันมีอะไรที่ค้างคาก่อนหน้านี้ มันมีความคิดถึงค่ะ มันมีความรู้สึกของการอยากที่จะประนีประนอมในความสัมพันธ์ อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเท่าเทียมกัน มีความสุขแห่งความอบอุ่น การฟื้นฟูความรู้สึกระหว่างคุณและเขา อะไรที่มันลึกลับซับซ้อน อะไรที่มันไม่เคลียร์ อยากให้มันเคลียร์ อยากให้มันปรับจูนได้ อะไรที่มันรู้สึกค้างคา อะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นประเด็น ก็อยากที่จะได้ให้คุณและเขามาพูดคุยกันแบบคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ อยากที่จะ offer ดูแลหรือเป็นผู้นำให้กับคุณ ถ้าก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้เป็นผู้นำหรือยังไม่ได้ offer หรือว่าอะไรให้คุณเลย อยากที่จะได้กลับมาเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นเขามองว่าตัวตนของคุณมีความเพียบพร้อมในทุกๆด้านนะคะ เขาชอบคุณมากๆเลย คุณ perfect ทุกอย่างในความรู้สึกของเขา เขาอยากเคียงข้างเคียงคู่กับคุณ เห็นไหมคะ อยากเป็นคู่ชีวิตกันและกันที่สร้างครอบครัวไปต่อกันได้ ถึงแม้มันจะมีเรื่องราวความยากความลำบาก หรือเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ ขอให้อยากให้มันผ่านพ้นไป ร่วมแรงร่วมใจกันประมาณนี้ เขายังตามคุณอยู่เลยนะคะ เขายังตามคุณอยู่เลย เขายังรู้สึกว่าเหมือนรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันจะได้เข้ามาในความสัมพันธ์ รอคอยโอกาสบางอย่างที่จะได้เข้ามา รอคอยจังหวะที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ หรือรอคอยที่จะได้มีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขารู้สึกว่าเขาต้องทำให้ได้ ถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้เป็นคนที่ คือเขาไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆค่ะ ด้วยความที่เขาดื้อด้วย ด้วยความที่เขามีพลังมี passion ด้วย เขามีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ด้วยขึ้นเป็น King of Wands แล้วก็ King of Pentacles นั่นหมายถึงว่าความหนักแน่นในความสัมพันธ์ การมองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์เด็กๆเล่นๆ หรือคนที่มีพลัง passion ของเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว การทำงานหนัก เพื่อที่จะสร้างครอบครัว เพื่อที่จะหา passion อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะรอคอยอนาคตด้วยที่จะได้มาคุยพูดคุยกับคุณ ถึงแม้บางสิ่งตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นดั่งใจหวังนะคะ มันมีอะไรที่นอยๆระหว่างคุณและเขานั่นเองนะคะ มันมีเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น มันมีบางอย่างที่แอบงอนคุณ แอบไม่พอใจนะคะ เพราะว่าเขายังมีความรู้สึกที่ชอบคุณมากๆอยู่นะคะ Queen of Cups บางท่านได้ดีลกับคนที่เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นพลังงานของธาตุลมที่มีความตรรกะสูง เหตุผลสูงนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณน่ารัก และคุณจิตใจดี ในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าคุณน่ารัก แล้วก็บางทีความน่ารัก ความคิดมาก ความลังเลของคุณ หรือบางอย่างในตัวตนของคุณ เขารู้สึกว่า ดูไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง หรือว่าคิดยังไง เขารู้ว่าคุณมีความอ่อนไหว มีอารมณ์ความอ่อนไหวนะคะ เพราะฉะนั้น พยายามที่จะมองเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาในอนาคตที่เป็นไปในทิศทางที่ดี ความรู้สึกของเขายังคงอยากที่จะให้คุณและเขาเป็นคนที่เคียงข้างเคียงคู่ในความสัมพันธ์กันได้นะคะ รอที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ รอที่จะได้พูดคุยอนาคตร่วมกันกับคุณ รอที่จะให้ความฝันระหว่างคุณและเขาในอนาคตเป็นจริงขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับการ กลับมาอีกครั้งจากเขาคนนี้นะคะ ความรู้สึกแห่งความเหงาแปดถ้วยความค้างคา ความรอคอยนะคะ แล้วก็อะไรที่มันลึกลับซับซ้อนก่อนหน้านี้ ที่มันรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจน ก็อยากทำให้มันชัดเจน นะคะ อะไรที่รู้สึกว่าเก็บเอาไว้อยู่ และยังไม่ได้บอกคุณ ก็อยากที่จะบอกคุณนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขา ที่รู้สึกกับคุณในตอนนี้นะคะ Queen of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles เขาอยากเป็นคู่ชีวิต ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ หรืออยากให้คุณและเขากลับมาเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์กันอีกครั้งนั่นเองค่ะนะคะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้ว ว่าคุณจะ ให้เขาอยู่ต่อไปไหมนะคะ หรือว่ายังไงต่อไป เรามาดูค่ะว่าเขาอยากที่จะบอกอะไร เพิ่มเติม Romance Angels อยากจะบอกอะไรคะ Wedding สถานการณ์ของการแต่งงาน สถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่จะพัฒนาไปต่อในอนาคตนะคะ ถ้าคุณและเขารู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน คุณและเขาจะได้แต่งงาน Keep an open mind ค่ะ เพราะว่า your soulmate ของคุณเป็นคนที่แตกต่างจากคนที่คุณเคยพบเจอ Let's go of control issues นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลแล้วก็เวลา ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของความสัมพันธ์ retreat นะคะ บั้นปลายชีวิตคุณจะได้แต่งงานกับคนที่คุณรอคอย ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างตอนนี้ความรู้สึกของความผูกพันบางอย่างระหว่างคุณกับเขา มันจะยังไม่ได้ เป็นการ commitment หรือว่ายังไม่ได้ถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคต แต่ช่วงนี้แหละ ช่วงที่มันจะไปต่อนี่แหละค่ะ มันจะพิสูจน์ความรู้สึกของคนทั้งสองคนว่ายังมั่นคงต่อกันไหม แล้วก็เข้มแข็งกลายเป็นปึกแผ่นแผ่นเดียวกันหรือเปล่า เป็น partnership คู่ชีวิตด้วยกันที่จะแต่งงานกันในอนาคต เพราะว่าบางท่านเจอคนที่เขามีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากคนที่คุณพบเจอมานะคะทำให้บางสิ่งบางอย่างมันมีแรงดึงดูด มันมี soul connection ที่มีพลังงานคล้ายๆกันและเหมือนกัน มีแรงดึงดูด มีเคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกัน แต่มันรอจังหวะวันแล้วก็เวลาเพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอีก step หนึ่งนั่นเอง เพราะนั้นดูคุณและเขาเป็นคนที่นิ่งๆห่างๆกัน เงียบๆนะคะ ดูท่าทีของกันและกันด้วยทำให้รู้สึกว่าบางทียังไม่ค่อยกล้าที่จะพูดที่จะแสดงออกมากทำให้รู้สึกกลัวในเรื่องของความรักความเสียใจกลัวเจ็บแบบนี้ทำให้บางอย่างมันรู้สึกคลุมเครือนะคะ แต่เขาก็พยายามเข้าหาคุณอยู่ แล้วก็ยังคงรอคอยคุณอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่ได้คุยกับเขาเลยนานแล้วนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะรู้สึกคุยคุยบ้าง แต่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปไหน เพราะนั้นเขายังคง มี ความรู้สึกของการชื่นชอบในตัวของคุณมากๆนะคะ แล้วก็มองอนาคตกับคุณด้วยเช่นกัน แล้วก็หวังว่าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะถ้าคุณเคยพบเจอกับ บุคคลที่เขาพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่รักครอบครัว เขาจะต้องรู้ว่าความสัมพันธ์มันจะต้องไม่ต้องรีบต้องร้อนในความสัมพันธ์ และเขาอยากที่จะใช้เวลากับคุณ เพราะไม่มีใครอยากที่จะเจ็บปวดและเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือความสัมพันธ์นั่นเอง อนาคตจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีนะคะสำหรับบางท่านได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ บางท่านได้กลับมาครั้งนี้จะได้รู้แหละว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์ของเขาไหม เพราะเป็นพลังงานของ Soul Connection คู่ชีวิตที่มาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความรวมสมบูรณ์ความสุขในเรื่องราวของความรักด้วยกัน จนเดินหน้าเข้าไปสู่การแต่งงาน Retreat นั่นคือช่วงเวลาบั้นปลายชีวิตนะคะที่คุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันนั่นเอง นะคะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ จงมั่นใจคุณเป็นคนน่ารักและคนดีมากๆนะคะ ใครที่ไม่อยากจะแต่งงานหรือว่าไม่อยากที่จะคบกับคนน่ารักคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง แต่นะคะ ความรักความสัมพันธ์มันขึ้นอยู่กับว่าบางทีเราเก็บเงียบเกินไป บางทีเราแสดงออกอารมณ์ที่มันร้อนแรงหรือว่าอารมณ์ใจร้อนมากเกินไปทำให้ฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกว่า เอ๊ะชะลอแล้วก็หยุดไปก่อน ซึ่งเขามีความกลัวความเกรงคุณเหมือนกัน แต่คุณสองคนมีความอะไรที่คล้ายๆกันเหมือนกันมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น King of Wands เป็นคนที่มี passion พลังงาน ถ้าเขาจะจีบคุณ เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะพยายามทำให้ได้ ถึงแม้จะทำยังไงก็ตามนะคะ คอยแอบมองๆ5เหรียญ แอบมองๆ แอบส่องคุณอยู่บนโลกโซเชียล เพื่อรอจังหวะสองไม้เท้าอนาคต การได้พบเจอกัน การได้ มีกันและกันในอนาคตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกกับคุณเป็นคู่ชีวิตหรือว่าการกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง หรือพัฒนาความสัมพันธ์อีกครั้งนั่นเองค่ะ พลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ